ตอร์ปิโดโซติโนพบ เอเนอร์เจติก บีจียู ราคาต่อรองเปิดมาที่ตอร์ปิโดโซติโนต่อครึ่งลูก เจ้าบ้านตอร์ปิโดโซติโนผลงานโดยรวมแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มาเป็นเกมแรกของฤดูกาลก็ตามที แต่ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียว เพราะ 2 นัดแรกพวกเขาก็เก็บมาได้ถึง 6 แต้ม ขณะที่ทีมเยือน เอเนอร์เจติก บีจียู ผลงานโดยรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะลงเตะมาแล้ว 3 นัด พวกเขาชนะรวดมาได้ทุกนัด เก็บมาได้ 9 แต้มเต็ม และเกมนี้ เอเนอร์เจติก บีจียู เอง จะต้องบุกมาเจอกับทางด้านทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าอาจจะดูเป็นงานที่ไม่ง่ายก็ตามที แต่ถ้าวัดกันที่ผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลอย่างเดียว ในชั่วโมงนี้ยังไงก็มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือน เอเนอร์เจติก บีจียู ที่ฟอร์มน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจสุดๆ ยังค่อนข้างดูน่าเชื่อใจมากกว่าทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือน เอเนอร์เจติก บีจียู จะบุกมา และไม่น่าถึงกับแพ้เป็นอย่างน้อยในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้ควรเลือกเชียร์ เอเนอร์เจติก บีจียู จะเหมาะสมกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลย เอเนอร์เจติก บีจียู สกอร์ที่คาด เอเนอร์เจติก บีจียู บุกมาเสมอตอร์ปิโดโซติโน่ 2-2